เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ภัยพยากรณ์อากาศ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทย และทะเลอันดามัน อ่าวไทย มีกำลังปานกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ช่วงวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น กับมีลมกระโชกแรง มีฝนตกหนัก ถึงหนักมาก บางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพูน อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี ราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ